สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมี แนวทางดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ มานำเสนอแนวทางเปิดตัวครับผมอาจารย์ จากบุรีรัมย์เด้อครับผมครับ เพิ่นมีหลักหน่วยตัวเดียวครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างครับ เลขของเพิ่นครับผมที่เว้ากันนอก อ่ารอบครับผมบ่ทันได้อัดคลิปนี้ เขามาทุกงวดเลยครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อหลายครับผมถือบ่หลายเพิ่นเลยมาอยาก แบ่งปันสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับจะจริงแท้แค่ไหนครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ไปรับชมรับฟังนำกันกับอาจารย์ จากบุรีรัมย์เด้อครับผมครับ แนวทางตัวเลขของเพิ่นก็คือ หลักหน่วยครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยบนตัวเดียวหลักหน่วยล่าง ตัวเดียวครับผมเลขตรงๆไม่ต้องกลับไปพิจารณานำกันเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปด เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์จากบุรีรัมย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์กัน อาจารย์ครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ อันก็มาเชียร์เพิ่มอัดเด้ออยากอายเพิ่น
อัดเลยแล้วครับผม
โอ้ ให้ให้ให้เบิ่งก่อนนะ
อัน เขาเขามาหลายงวดแล้วผมผมตกลงเลยครับผม ถ้าเขามาหลายงวดแมนมันมีแบบว่าเขามาสิบงวดมาหลุดงวดสีลงก็มี
เดี๋ยว
ก็เลย
อืม
มันจะเสียโอกาสตั้งแต่กับเขางวดสีลงก็มีจังซี่ไหม ครับ
ครับ
ก็เลยตกลงเลยครับผม เอา งวดนี้ว่าจังไดครับผมอาจารย์จากบุรีรัมย์ครับ
ครับอันนี้ก็ ให้ให้เบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม
ลองเบิ่งไอ้ข้างบนนี่นี่
อันเอาลงเอาลงแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแต่สี เล่นน้ำบ่เล่นน้ำครับผมแม่นให้เพิ่นไปเบิ่งไปน้ำกันถ้าเพิ่นมักให้เพิ่นเอา
แมน ครับ ข้างข้างบนนี่หลักหลักเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเจ็ด
หลักหน่วย
ตัว เจ็ดตัวเดียวเลยครับ
เจ็ดตัวเดียวครับผม
ครับถ้ามันมีสองสูตรสูตรหนึ่งก็ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เออในสูตรที่หนึ่งต่อไปสูตรที่สอง
ครับผม
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับผม
บ่ต้องกลับครับก็คือเอาตามนี้เลย
สูตรหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยบ่ต้องกลับเลยครับผม
แม่นครับ นี่ข้างล่าง
บัดนี้มาอันนี้บนเนาะ บัดนี้มาล่าง
ครับอันนี้ ข้างล่างนี่หลักหน่วยคือหา
หน่วยล่างห้า
สูตรที่หนึ่ง
ครับผม
ห้าห้า
ห้าห้า
หกห้า
หกห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สูตรที่สอง
สูตรที่สอง
แปดห้า
แปดห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับผม
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับคือกันเนาะ
แม่นครับลองเบิ้ง
บัดนี้สิถามว่า ผลงานนี่จักงวดแล้วครับผมนี่ ที่เฮ็ดมานี่
โอ้มันมันเป็นเหลี่ยมเลยเนาะผมเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ผมจะเรียกออกผมเฮ็ดเลยนะ
ที่เข่าด้วยครับผม
แม่นครับ
ที่เข่านี่คือว่าบ่ต้องกลับเล่นบ่ครับ
แม่นครับเดี๋ยว
ป้าตัว
เดี๋ยวค่อยเอาค่อยเอาหลังไม้เลยผมสิบอกบอกวิธีเฮ็ดเอา
แบบนี้ก็ต้องถือเลขทุกงวดตัวนี้
มันก็บ่ค่อยถือหลายครับก็ซื้อไปตามภาษาเจ้าของนะ งวดละร้อยสองร้อย
ครับ โอ้ก็ใครอยู่ถือตลอด
ครับ
ถือตลอดเลขบ่ต้องกลับครับผม ส่วนมากที่ที่เขาดีนี่เขาบนหรือล่างครับนี่
มัน ทั้งสองครับ
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เนี่ยงวดงวดบางหันก็ได้ มันสูตรสูตรที่หนึ่งบนได้สี่หกห้าหกหกหก สูตรสองได้เจ็ดหกแปดหกเก้าหกก็ถือเก้าหก
ครับ
วันนี้ข้างล่างสูตรที่หนึ่งมันสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งมันก็ถือหกหนึ่งจ้ะ
อืม บ่ต้องกลับพร้อม
บัวครับ
ป้าตัว โอ้อาจารย์
ลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้ง
อาจารย์บ่ท่านได้ไปอันนำเสนอทางใดบ่นี่
บ่ครับผมบ่คิดบ่ฝันเนี่ยผมคืนนี่ผมลองเปิดเปิดกลับคืนเบิ่งนะผมเลขผมมันมันมันบ่แม่นเลขย้อนหลังเลขไปหน้า
ครับ เลขไปไหน
ผม ผมมาเปิดเบิ่งผมก็ซื้องวดไหนซื้องวดใดมันก็ซื้องวดไหนบ่มันก็บ่ซื้อคันบ่ลืมก็บ่ซื้อคันลืมก็ซื้อก็แล้วไปจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าเลขว่าผมเฮ็ดไว้เลยเฮ็ดถิ่มไว้ถิ่มไว้จังซี่
อืม
มาเปิดเบิ่งเอ้า เลขมันเข้าเรื่อยตัวนี่มันเบิ่งน้ำเชียออก
แม่น อาจารย์ว่าให้ซ่อมเมืองก็มาเชื่อว่าบ่ต้องซ่อมหรอกครับผมถ้าเขาดีแล้ว
ช่องก็ เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวแต่พี่น้องเอฟ ซี เพิ่นจะตัดสินใจเอาครับผม
แม่นแม่นครับกันนั่นที่ข่อยต้องโทรมาหลังไหมข่อยสิบอกบอกสูตรเฮ็ดแล้วสิบ่ได้โทรหาผมยากกว่านะให้เฮ็ดเอาเองเลย
โอ้ อาจารย์จะให้สูตรพร้อมบ่
แม่นครับผมผมบ่แพงผมได้มาหลายปีแล้วผมมาเฮ็ด
โอ้ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวให้ผม
ครับครับครับผม
ว่างๆก็ได้อาจารย์ผมจะโทรไปเดี๋ยวผมเมมเบอร์ไว้ ครับ
ครับผมครับครับ
อาจารย์จากบุรีรัมย์ครับ อาจารย์บุรีรัมย์ก็หลายอยู่ครับผม นี่ครับ
แม่นครับผมเบิ่งผมเบิ่งหลายอยู่ของของของบุรีรัมย์นี่เก่งๆก็หลาย
ครับ อืม ถ้าถ้าแยกเป็นอำเภอเนี่ยเลยพ่ออาจารย์ หรือว่าจะบอกได้จังหวัดป่ะ
อืมบ่บ่ผมบ่ผมบ่อยากนั่นแหม
<laughs> อาจารย์บุรีรัมย์นะครับ
ผมอยากพี่น้องมาหาแหม
ครับผม
ครับผมวันนี้ผู้ใดนั่นผมสิบอกว่าให้ติดติดตามช่องเก่ามาเชียร์เอาเด้อครับสิบอกว่าเอา
ครับครับ
เพราะว่าเพราะว่าผมสิบอกสูตรไปแล้วผม ผมก็เมื่อยเฮ็ด
อืม
ซึ่งเจ้าของก็บ่แข็งแรงนำเป็นเบาหวานความดัน
ครับครับ
ไขมันโรคโรคผู้เฒ่า
หลวงปู่เฒ่าโอ้
โรคฮิตโรคฮิต
เบาหวานไขมันดิ
ครบครบสูตรเลย
เป็น อายุกับห้าสิบเท่าไหร่ก็ครับผมอาจารย์บอกอยู่เมื่อกี้
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ยังยังบ่ทันฮอดหกสิบดอกครับ
ครับ เอาให้หายไว้
จังว่าผมเอ๊ะเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งดีดีดีใจนำหลานน้อยเด้อครับเด้อ
ครับผม
ขอให้โชคให้หมานเห็นครอบครัวมีความสุขแล้วผมก็เบิ่งตลอด
<laughs> ครับ
เชียร์อยู่ตลอดแห่งแห่งบ่กล้าปากที่บ่จังใดเนาะ
นี่แหละเอาลองเบิ่งอาจารย์มา
บัดนี้อดบ่ได้บัดนี้
เป็นสะพานบุญลองเบิ่งครับ
ครับผมครับครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับเนาะ
ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ อาจารย์จากบุรีรัมย์ครับผม ว่าจะตั้งซื้อไม่เพราะว่าบุรีรัมย์นี่ซ้ำกันหลายครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบบอกอำเภอครับ อาจารย์บุรีรัมย์ โอ้ฟังจากเพิ่นเบานี่เขามาเชื่อกันเลยว่า บ่ต้องซ่อมหรอกครับผมให้พี่น้องที่ซ่อมเอาธรรมะกระจังคอยเอาน้ำเพิ่น ครับ สุดเพิ่นจะมีเลข หลักหน่วยได้ครับผมเพิ่นเป็นเส้นหลักหน่วยกับว่าใดครับพี่น้องเนาะหน่วยบนหน่วยล่าง ครับ ถ้า ถามว่าเขาดีบ่ ก็มาเชื่อครับพี่น้องซี่ก็ได้ยินไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเนาะได้ยินไปพร้อมๆกันคือว่าเพิ่นเขาดีเข้าทุกงวดเป็นปึกเลยครับผม ครับ สำหรับ หลักหน่วยบนคือเจ็ดได้ครับพี่น้องหลักหน่วยบนเจ็ดตัวเดียวครับ เพิ่นจะมีสองสูตรที่มาประกบกับเจ็ดสูตรที่หนึ่งเพิ่นได้ห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ สูตรที่สองเพิ่นได้แปดเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดมีเท่านี้ได้ครับผมบนบ่ต้องกลับพร้อมบนไม่ต้องกลับ ล่างกับบ่ต้องกลับครับผม เพิ่นมีสูตรหลักหน่วยล่างนำล่างไม่ต้องกลับคือหา สูตรที่หนึ่งเพิ่นได้หาหาหกหาเจ็ดหาครับ สูตรที่สองเพิ่นได้แปดหาเก้าหาศูนย์หาเอาครับพี่น้องมักกระจัดน้ำเพิ่นเป็นเลขไม่ต้องกลับครับ ถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ครับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ